<coughs> มาสุ่มกาชากันเนาะ กาชาเกลือ เพิ่มตัวหน่อย มันจะมีทุกตัวนะฮะในอ่าเซิร์ฟจีนอะ แทบทุกตัวเลยยกเว้นอ่าเอเจอาบวกของคิง แล้วก็ ด้วงร่างสองแล้วก็กระบองเหล็กร่างสอง แค่เนี้ยมันไม่มีแค่สามตัวเนี้ย แต่ตัวอื่นนี่มีแทบจะหมดทุกตัวเลยมั้ง คือในตู้ไม่โชว์นะแต่ว่า เรามีโอกาสสุ่มได้อะ เนี่ยในตู้มีแค่เนี่ยตัวใหม่สามตัวก็คือโบลอสคิง แล้วก็กาโร่ ซึ่งเป็นตัวตัวดำสามตัว แต่เรามีมีโอกาสได้ตัวตัวดำตัวอื่นอยู่ มันไม่โชว์นะแต่มันมีโอกาสได้อยู่ตัวตัวดำอื่นอะ พูดเร็วไปหน่อย เป็นคนติดพูดเร็วอะแล้วมันพูดไม่รู้เรื่องอะทีเนี้ย ตัวแรกก็นี่เลย ตั๊กแตน แทงตัวตะเกีย นี่ผ่านไป เป็นตัวหรอ แล้วสปินมาแต่ สองครั้งแรกเอสอาร์ไม่ออกเลยหรือเปล่า ครั้งที่สองขอให้ออกครั้งที่สองขอให้ออก โอ้โห ออกเหรอ ยิ่งยาวจังอะ ว่าแล้วสเตรอยอีกแล้ว โอ้แม่งมาแทบทุกตัวแล้วเนี่ย ตัว อาร์ เนี่ย โอ้โหกอริลลาไซบอก ผมปู ตัวอะไรเนี่ย นักวิทยากลแน่เลยกูเปิดดูกูจำได้แล้วแหละ นั่นไงกูว่าละไอ้เหี้ย เปิดเจอบ่อยจะจำได้นะมายากลเนี่ย ไม่ใช่ เฮ้ยมาแล้วว่ะ อะไรวะ อันนี้ไม่คุ้นไม่คุ้นอันนี้ไม่คุ้น ไอ้เหี้ย คือไม่คุ้นคือเปิดได้น้อยมากเลยกีริคุซุปอะ ถ้าไม่ได้เลยมั้งเปิดมาหลายรหัสนี่เพิ่งได้มันประมาณสองสามตัวเองเนี่ย คือ โอ้โหแทงท็อปมาครบทุกตัวเลยเนี่ย อันนี้อะไรอะ แม็กสายฟ้า โอ้โหแม่งเกลือจังวะ เฮ้ยแรกๆแม่งไม่เกลือนะเว้ยหลังๆมาเริ่มเกลือฮัลโหล เปิดไอดีแรกๆไม่เกลือเว้ยพอเปิดแล้วไปหลังๆมาเริ่มเกลือแล้วเนี่ย เชี่ยนี่คุณคุณอีกแล้วพี่คิงปะเนี่ยไอ้เหี้ย คุณจังวะ พี่คิงโกริลล่าวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยสไปแมนเฉยเลย นี่ก็ค่อยๆเปิดได้เหมือนกัน เฮ้ยอันนี้คุ้น พี่คิงอ๋อ มังกรทองวะ มั่วหมดแล้วมั่วสงหมดละเดามั่วหมดละอ่านไม่ออกเดามั่วอย่างเดียว อืมอันนี้อะไรอ่ะสมัยแม่อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้นะกูเกรงใจฮัลโหล พอบอกไม่มาไม่มาไม่บ่อยไม่มาบ่อยเลยสองตัวติดเลยมึง ป้าบ ไม่โหแม่ง จี โฟ เนี่ยไอ้เหี้ยจำได้ เปิดจะจำได้ จี โฟ มึงอะ แม่งมาทุกอื้อหือแทบทุกไอดีเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมาสองตัวว่ะ อันนี้อะไรอะ ใต้ดินวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ใต้ดินก็แทงท็อปอะ กูว่าแล้ว ไอ้สัส กูเปิดจนกูจำมึงได้เหี้ยฮัลโหล อันนี้นำไปคนอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงมาตลอดเลยมึงเนี่ย แม่งเอ้ยโอ้โหแม่งมาสองตัวแม่งตัวเกลือทั้งสองตัวเลย ขอดีๆบ้างเถอะ เออ อะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่คุ้นนะ มันข้อความอย่างนี้ไม่คุ้นอ่ะ เฮ้ยเมชกาด แต่ว่ามันไม่เล่นไม่ได้แล้วเมชกาด คือมีทุกตัวนะตู้ไอ้ตู้เหลืองกับตู้แดงเนี่ย มีทุกตัวเลยมันเหมือนกันหมดนะแต่ rate drop มันจะน้อยกว่าแค่นั้นเองตู้เหลืองอะ แต่ตู้แดงก็ ก็เกลือขนาดนี้ตู้เหลืองขนาดไหน นี่ขุนอ่ะ โอ้ไม่ทันไหน โคขอปู่บอมนะปู่บอมกับไอเนี่ยปู่บอมกับเกรูก็ได้นะ ฮาซึมากิร่างสองก็ได้อะโซนิกร่างสองเนี่ยมีป่ะ เชื่อคนอื่นเขาเปิดได้อะไรโบลอสไอตาบวกเนี่ยเด็กเนี่ยตาบวกเนี่ยแล้วกูเปิดได้อะไรแต่ละตัวไอ้เชี่ยโอ้โห มึงจะมาสองรอบไม่ได้นะเกรู กูไม่ได้ทักมาเลยไม่ได้ทักเลยไอ้สัตว์ว่าแบบเออแม่ง ไม่ค่อยมาเป็นไงล่ะมึงไม่ค่อยมาไอ้สัตว์มาสองตัวแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเริ่มหัวร้อน เริ่มเริ่มมีคำหยาบแล้วเริ่มหัวร้อนเลยแบบ โอ้โหแม่งเพชร ตีได้มาแจกของเยอะไอ้เหี้ยมาแจกของน้อยนี่สุ่มนี่ตาเหลือกแน่นอน โอ้โหแม่งแบบ มึงรีรหัสจนตาเหลือกแน่ ดีนะ เซิร์ฟเนี้ยมันไอเนี่ยมันมันรีแป๊บเดียวรีประมาณสิบนาทีได้มั้งค่ะ แค่แค่ตีถึงตัวดิ ก็ออกมาได้ละออกมารับของแล้ว โอ้โหไม่ เฮ้ยทำไมแรกมันไม่เกลือวะแรกแม่งเห็นซ้ำมาสามสิบตัวติดเลยแรกๆอ่ะข้างหลังมาแม่งโอ้โหถ้าจะไม่โผล่โผล่ก็โผล่ตัวกาก อะไรวะเนี่ยอะ กาโร่ ได้มาก็ดีนะกาโร่คือเรารับ มันมีให้อยู่แล้วไงแปดสิบเศษอ่ะไม่ไม่เลือกได้เลยเอาได้เลยแต่มันมาก็ดีนะจะเราเศษอัพตัวละคร ตั้งแปดสิบเศษต้องเป็นอัพกาโร่อ่ะ มันได้สี่ดาวแล้วมั้งแปดสิบเศษอ่ะ โอ้ยมาวะ ไอ้เชี่ยคุณอีกแล้วแทงท็อปปะเนี่ยไอ้สัส กูว่า กูว่าแล้วไอ้สัสคุณชิบหาย เฮ้ยมาสองตัว ไอ้นี่บัคซินแมนไอ้สัตว์กูรู้เลย นี่ไงไอ้เหี้ย อ้า เหลือยี่สิบเป็นสุดท้าย โอ้ยโอ้แทงท็อปอีกแล้ว ไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ยหนักกว่าแทงท็อปอีก หนักกว่าแทงท็อปอีกใต้ดินนี่เหี้ยโอ้โหจบละ นี่มึงมาตัวกากาจนกูหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มาสิบใบสุดท้ายมาขอดีๆ ขอแบบปุ่มบอมได้ปะปุ่มบอมอ่ะ มีปะ ปุ่มบอมก็เหี้ยแล้วเหลืองม่วงมาเชียวไม่เหลืองเลยม่วงมาเชียว อะไรเนี่ยข้อความยาวโหลดช้าทั้งฮัลโหล คือเน็ตไม่ช้าไปของเวียดนามอ่ะมันก็เลย ดีเลย์ ปิงปิงอย่างนิดนึงอ่ะเดี๋ยวดูดิมันปิงนิดนึงอ่ะ โอ้โห แม่ง ดูดูดู เนี่ย คือมีแค่สองตัวที่ใช้ได้ตอนเนี้ย ตัวอื่นไม่เกลือหมดเลย โอ้โห กูเลยอิจฉาคนที่ได้ปุ่มบอมชิบหายเลย ปุ่มบอมกับพวกทัศมากิร่างสองเนี่ยโคตรอิจฉาเลย เชี่ย อ่ะลองสุ่มสุ่มเพชรเหลือเพชรเหลือสุ่มเหลือ สุ่มสุ่มได้กี่ใบวะเนี่ย ประมาณหกเจ็ดใบมั้งเจ็ดใบจริงด้วย เออว่ะในนี่ล็อกอินวันหนึ่งก็ได้อยู่นี่หว่า ได้ ได้กี่ใบวะมันใบละสามร้อยอ่ะเอ้ยใบละหกร้อยอ่ะ ใบละหกร้อยโอ้โห ไม่ใช่ขี้แล้วใบละหกร้อยอ่ะ แล้วนี่เนาะ เราตรงนี้ อันนี้ไงได้ทีละสามพันเลยนะล็อกอินอ่ะ หกร้อยหกร้อย สิบใบไป รอบสุดท้ายของจริงไหมเนี่ย มา ขอแบบบึ้มบึ้มหมดอ่ะคือลือนะ แบบคือลือได้ว่าโอ้โหแม่งลือชิบหายเลยบอลทองไอ้ชิบหาย หรือเปล่า ไม่ใช่โอ้โหแทนทองศิวรัตน์ ไม่เชื่ออะไรกันนะคุณหลอนเนี่ย นี่กูเปิดจากกูหลอนแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเปิดจากกูหลอนแล้วตอนนี้ ไม่มีจะเหลือโอ้โห ใส่หมดยังไงก็เกลือละเกลือให้สุด เกลือให้สุด หยุดที่ปั้นไอดีใหม่ เปิดถอก ไอ้เหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห มาทั้งลำเลยไอ้เหี้ยมา เนี่ยแม่งมีบรรยากาศแล้วเนี่ย มีนี่ละ เจริวแล้วเนี่ยอ่ะ แล้วมันก็มีมึงนั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวเอาโบลอสมาให้โบลอสโบลอสกูอยู่ไหนวะ มันผสมยังไม่ได้โบลอสอ่ะมันยังรวมไม่ได้อ่ะ ต้องเล่นถึงเวลเท่าไหร่รู้ มันมีเศษอยู่เจ็ดแปดสิบเศษ เนี่ยมันมีเศษให้อยู่ ไม่ขาดแค่กุลิบาสไอสัตว์มันก็ครบเลยอ่ะแก๊งโบลอสที่หาย ไปละเหี้ยหัวร้อน <laughs> เกลือจัดเลย